กลับผมกราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวย นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ครับเป็นช่องที่นำแนวทางกลับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดังเนาะพี่น้องเอามาประกอบการตัดสินใจของพี่ของน้องกันนะครับผม เอามามาแล้วเสียงเจ้าเจ้าพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่า เอาแนวทางมาฝากซุ่มเมื่อเจ้าให้ปังหมานหล่นผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็จะถ่ายคลิปยาวๆหน่อยพี่น้องนะครับมาลงตอนเย็นให้พี่น้องกันนะครับ อ่านะครับสูตรนี้นะครับ ผมก็จะให้พี่น้องเอาไปคร่าวๆก่อนนะเพราะว่านะครับคนที่เขาอยากได้คู่โต๊ดเขาก็นะครับเป็นมาอยู่พี่น้องนะครับ แต่ผมยังไม่ทำผมต้องทำสูตรนี้ก่อนพี่น้องนะครับ สูตรนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับผลงานเขาเป็นยังไง นะครับ ยี่สิบแปดงวดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ งวดที่ยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งกรกฎาคมผมให้งวดที่ยี่สิบแปดไปนะครับเน้นหลักร้อยนะครับ บนนะครับเน้นหลักร้อย ผมเน้นให้สองกับสามนะครับสองกับสามจับคู่กับอะไรสอง สี่ สอง เอ็กซ์ สี่พี่น้อง สาม เอ็กซ์ สี่ สาม เอ็กซ์ ห้า สอง เอ็กซ์ ห้า ให้สี่คู่โต๊ดไป ก็ปรากฏว่ามาที่สอง หก สี่นะพี่น้องสอง สี่ หกเนาะ นี่นะครับ เน้นหลักร้อยนะครับเพราะว่านะครับมันเป็นสูตรร้อยสิบหน่วยพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้าเด้อนะครับยี่สิบเก้านะครับ งวดที่ยี่สิบเก้านะพี่น้องเนาะ นี่นะครับก็จะให้พี่น้องติดตามดูนะครับเนาะ ยี่สิบเก้างวดนี่ไม่ใช่น้อยๆเด้พี่น้องสองปีกว่าเด้ มันหลุดบ่มันกะหลุดพี่น้อง ไม่มีสูตรไหนที่เดินตายตัวนะครับ เฮาบ่ได้การันตีคักปานนั้นพี่น้องแต่ว่า นะครับคำว่าหลุดนะครับก็คือว่าไม่ใช่ไม่โดนสักตัวนะพี่น้องเขาก็มี แต่เขาจะมาอยู่สิบหน่วยสิบหน่วยบ้างนะครับเนาะเป็นบางงวด นะครับแต่ส่วนมากแล้วเขาจะอยู่หลักร้อยนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาสังเกตเบื้องน้ำกัน อ่ะสูตรที่ผมใช้ก็จะใช้นะครับ หลักแสน นะครับแสน พัน นะครับบวกด้วยหลักสิบสองครั้งนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้เป็นหน้าสองเนอะพี่น้องนี่นะครับเราเขียนให้ดูก่อนนะครับในนี้ นอสองนะพี่น้องเนาะ อ่าหน้าสองทั้งหมดนะครับ ตัวที่เรานำมาบวกก็คือหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ แล้วก็บวกสี่คงที่พี่น้องนะครับ นี่คือสูตรของเขานะครับยี่สิบเก้างวดคือสองปีกว่านะครับ ไม่มีสูตรไหนเดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ว่าสูตรที่เขาเดินดีแล้วไม่ค่อยหลุดนะครับเขาก็เอามาให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณากัน นะครับ เอาดูว่าสูตรเขาเดินมายังไงพี่น้องนะครับ สองนะครับบวกหนึ่งเป็นสามบวกศูนย์เป็นสาม นะครับ บวกสองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ แล้วก็มาบวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับบวกหนึ่งได้สอง นะครับ งวดนี้เห็นไหมนี่พี่น้องเนี่ยเขาหลุดมาอยู่หลักหน่วยนะครับ เขาหลุดมาอยู่หลักหน่วย นี่นะครับแต่เขาไม่ได้หลุดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนี่ นะครับแล้วก็ได้ล่างเต็มเต็มเลยนี่นะครับนี่ศูนย์สองนะครับ เรามาดูนะครับงวดต่อมานะครับก็คือแสนพันนะครับบวกหลักสิบ แล้วก็หลักร้อยหน้าสองหลักหน่วยหน้าสองแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ ห้าบวกห้านี่ได้สิบนะครับเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบสามงวดนี้ได้สาม สี่ห้านี่พี่น้องเนี่ย เห็นไหมนี่เขามาอยู่หน่วยแค่งวดเดียวงวดต่อมาเขามาเข้าหลักร้อยอีกเห็นไหม นี่นะพี่น้อง คือหลักร้อยเน้นๆเลยงวดนี้นี่ผมก็จับให้ถูกได้นี่ นะครับผมก็เน้นไว้ที่ สาม เอ็กซ์ นะพี่น้องเนาะ เออแล้วก็มาดูของนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็คือหนึ่งกรกฎาคมนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็คือหลักแสนนะครับหลักพัน หลักสิบนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหน้าสองหลักหน่วยหน้าสองแล้วก็บวกสี่ของที่นะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง นะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับบวกกันเป็นสามสิบนะพี่น้องเนาะ สิบแปด สิบแปดบวกสิบสองได้ยี่สิบท่านเนาะ สิบแปดอ่ะถูกต้องแล้วสามสิบนั่นแหละ <laughs> อ่ะนะครับสามศูนย์สามเจ็ดนะครับ เจ็ดก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ งวดนี้ก็เลยมาได้หนึ่ง สอง สามนี่แหละพี่น้อง ผลของเขานะครับเขาก็มาอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยอีกนะครับก็คือหลักร้อยก็คือสองนะครับ ติดล่างมาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือที่มาของหนึ่ง สอง สามนี่พี่น้องนี่ นะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับส่วนคู่โต๊ดนะครับผมก็เน้นให้ที่สอง สี่ สอง ห้า สองแล้วก็สาม สี่ สาม ห้านะครับเน้นมาสองตัวคือสองกับสามนะครับ เอามาดูกันวันนี้ผมจะเน้นตัวไหนให้นะครับของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผม เราก็ใช้ตำแหน่งเดิมพี่น้องก็คือแสนนะครับพัน หลักสิบ นะครับด้วยเรื่องหลักร้อย นะครับอันนี้หลักร้อยหน้าสองเด้อพี่น้องนี่ นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับบวกสี่คงที่ นะครับ เอาบวกกันพี่น้องนะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปด สี่บวกสี่ได้แปดนะครับบวกกันได้สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นยี่สิบหก บวกสี่เป็นสามสิบงวดนี้ได้ที่ศูนย์ หนึ่ง สองเอาพี่น้องดูสังเกตดูก่อนนะ ผมอยากให้พี่น้องสังเกตดูสังเกตตัวไหนสังเกตศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ เขาจะมานะครับส่วนมากถ้าเป็นลักษณะนี้พี่น้องเขาจะมา ไม่สิบก็หน่วยนะครับ แล้วก็จะติดล่างด้วยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงพี่น้องนะครับ สิบหกกรกฎาคมนะครับ หกแปด นะครับร้อยสิบหน่วยนะครับร้อย สิบ หน่วยเด้อพี่น้องนี่นะครับบน ได้มาที่ครับงวดนี้ได้มา ศูนย์ หนึ่ง สอง เรามาดูนะครับการประกบคู่ ผมว่านะเขาน่าจะมานะครับประมาณหลักสิบหน่วยนะครับคือลักษณะของมีศูนย์หนึ่งสองเนี่ย มันเป็นมาหลายงวดเลยได้พี่น้องไม่ใช่ว่าเป็นอยู่งวดเดียวนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็เขียนเป็น ศูนย์ x x นะครับหนึ่ง x x สอง x x นะครับแล้วก็มาที่ x x ศูนย์ หนึ่ง สองนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวจะจะกระแผนกล้องออกไปพี่น้อง นี่นะครับ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเรามาจับคู่โต๊ดเล่นๆขำๆของงวดนี้นะนะครับ ถ้าเขายังมาเดินหลักร้อยนะครับเขาก็จะเป็นศูนย์ x เดี๋ยวถ้าพี่น้องไปดูของผมก่อน ศูนย์ x สี่ ศูนย์ x ห้า นะครับ แล้วก็มาหนึ่ง x สี่ แล้วก็มาหนึ่ง x ห้า นะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น สอง x สี่ สอง x ห้า มันก็จะจบประมาณนี้พี่น้องนะครับสูตรนี้มาจากไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ ให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณากันก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมว่าทุกตัวเลขทุกแนวทางมีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้องนะครับวันนี้เรามาเน้นกันนะครับเน้นกันขำๆพี่น้อง อ่ะนะครับ งวดนี้ผมเน้นให้ที่ นะครับก็จะเน้นให้ที่ หนึ่งและสองนะครับเป็นตัวเด่นของหลักร้อยและข้อสิบหน่วยนะครับก็จะมี หนึ่ง สองนะครับ นี่เนาะพี่น้องก็จะมีคู่โต๊ดอยู่สองคู่นะครับที่มีหนึ่งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับแล้วก็มาที่สองสี่สองห้า มันไปไม่ไกลหรอกพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ให้แล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องนะครับงวดที่ยี่สิบเก้านะครับร้อยสิบหน่วยบนแม่นๆนะครับ เน้นไปที่หลักร้อยนะครับ เน้นไปที่หลักร้อยนะครับเน้นร้อย นะครับ เอาให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณานะครับยิ่งเขียนก็ยิ่งมั่วพี่น้อง เน้นหลักร้อยแล้วกันศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สอง เอ็กซ์ สี่ หนึ่ง เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้า สอง เอ็กซ์ ห้า นะครับผม เอาทางนี้ก็อยู่กับพี่น้องเขานำไปคิดพิจารณามักจัดขัดพานพี่น้องเอาโชคดีหมานลำรวยผู้สุขผู้สุขคนนะครับเนาะ เฮงเฮงปังปังมันมันโชคดีเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม